คอหวยห้ามพลาด เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์วัดหลวงพ่อปากแดง นักท่องเที่ยวเข้ากราบไหว้องค์หลวงพ่อปากแดง ขอพร โชคลาภ ธุรกิจ หน้าที่การงานพร้อมส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ ที่วัดหลวงพ่อปากแดง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่วัดหลวงพ่อปากแดง อ.เมืองจ.นครนายก พบนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายก และเข้ามากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อปากแดง เพื่อขอพร ขอโชคลาภ ธุรกิจการงาน หลวงพ่อปากแดง พร้อมกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณสีทอง ทำบุญปล่อยสัตว์น้ำ หาเลขเด็ดเรือโบราณ เป็นต้น วัดพราหมณีเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งที่มีอายุกว่า 100 ปี เป็นวัดที่มีแต่ความร่มรื่นมีหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธศาสนิกชน ให้ความเคารพบูชา หลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรกัน โดยนำเอากล้วยน้ำว้า หมากพลูพวงมาลัย และน้ำแดง มาถวายหลวงพ่อปากแดง ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าภายในอุโบสถของวัดหลวงพ่อปากแดง และพลาดไม่ได้ต้องส่องเลขอ่างน้ำมนต์ที่เจ้าหน้าที่ของวัดหลวงพ่อปากแดงได้นำมาใส่พานให้ประชาชนได้ส่องเลขมี 3 ตัว 082 เลข 2 ตัว 59 ถึง 42 ส่วนเลขเรือโบราณ 231 เป็นต้น พระราชพรหมคุณ หลวงพ่อตึง วาจาสิทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดนครนายก เจ้าอาวาสได้กล่าวว่าขอให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสำเร็จคิดอะไรขอให้สมความปรารถนา ควรหมั่นสร้างแต่ความดีกันเอาไว้สักวันหนึ่งความดีก็จะสนองตัวเราเอง สมบัติเนินใหม่รัชชานนท์เนินใหม่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครนายก